วันนี้เรามาดูกันว่านมถูกและนมแพงมันต่างกันขนาดไหนครับโอ้โหขออีกรอบครับ เดี๋ยวผมเทออกมาให้ดูดีกว่าครับ
คุณ
กำลัง
รับชม
5
5
5 Infinity
Infinity ปอ
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้ครับผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูครับว่านมมันต่างกันยังไงครับโอ้ยนม ฟินล้อเล่นครับไม่ใช่นมนี้ครับแต่เป็นนมวัวที่เรากินกันทุกวันนี้ครับที่ว่ามันเป็นกล่องเป็นขวดเป็นอะไรก็ตามครับแน่นอนครับจะเป็นคนปกติพื้นฐานทั่วไปรวมถึงผมด้วยนะครับก็จะกินนมที่พื้นฐานที่เขาขายกันตามเซเว่นตามห้างสรรพสินค้าเยอะแยะครับเช่นพวกขอพูดชื่อยี่ห้อเลยนะครับพวกโฟโมดัชมิลเมจิไทยเดนมาร์กอะไรประมาณนี้นะครับกล่องหนึ่งหรือขวดหนึ่งอันเล็กๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ10กว่าบาทนะครับก็คือสามารถกินได้ครับแล้วเดินเข้าไปแล้วหยิบกินได้เลยครับแต่นมนี่ครับตามห้างที่ใหญ่ๆที่เอาของจากต่างประเทศเข้ามาขายครับเช่น Tops หรือแม็กแวลูนะครับมันมีนมที่แพงกว่านั้นเยอะนะครับวันนี้ครับผมได้เลือกมา2อันครับคืออันนี้ครับ นี่ครับอันนี้คือนมถูกและอันนี้คือนมแพงครับมีนมแพงมันเป็นรูปกล่องนะครับนี่มันเป็นขวดนะครับขวดนี้นะครับ12 บาทครับซื้อใน Tops นะครับ12 บาทส่วนกล่องนี้นะครับมันเป็นนมจากญี่ปุ่นแน่นอนครับภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ครับอันนี้นะครับ62 บาทครับ <laughs> ก็ประมาณ5เท่าครับกล่องนี้แพงกว่านี้5เท่านะครับไม่รู้ว่ามันพิเศษยังไงครับนมของญี่ปุ่นนี้เขาเขียนว่าเป็นนมฮอกไกโดครับส่วนอันนี้ก็เป็นนมวัวธรรมดานมโคแท้ 100% ครับแต่ผมพยายามดูส่วนผสมของมันนะครับคือนี่ผมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับแต่ผมเห็นมันเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ 100% เหมือนกันซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นนมโคแท้ 100% เนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้ครับ 100% เนี่ยสีแดงๆนะครับ 100% คิดว่าน่าจะใช่ครับน่าจะเป็นนมวัว 100% เหมือนกันแต่ทำไมมันถึงราคาต่างกันขนาดนี้ครับ เป็นเพราะมันเป็นนมจากฮอกไกโดครับวัวที่ฮอกไกโดมันดีกว่าวัวของไทยหรือว่ายังไงครับไม่รู้เหมือนกันนะครับอ๋อลืมก่อนหนึ่งเราต้องดูที่รอบๆผลิตภัณฑ์มันก่อนนะครับอันนี้มันก็ผลิตจากแบบเป็นขวดนะครับขวดพลาสติกบางๆอย่างนี้นะครับข้างบนก็เป็นปิดคล้ายๆเป็นฟอยล์ครับก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนผสมมันก็บอกแค่ว่านมโค 100% แค่นี้ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปกติเหมือนทั่วไปครับส่วนอันนี้ครับโอ้โหคือ <laughs> มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับมันทำให้ผมไม่สามารถอ่านอะไรได้เพราะผมไม่รู้ภาษานะครับเนี่ยครับก็ให้เพื่อนดูรอบๆกันนะครับนี่ครับ ภาษาญี่ปุ่นครับมันก็มีบอกส่วนผสมอะไรของมันไม่รู้หลายเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับ ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งของนมนี่นะครับคือผมซื้อใน Tops ในวันเดียวกันนะครับปกตินมทั่วไปอ่ะมันก็จะหมดอายุในเวลาไล่เลี่ยกันใช่ไหมครับแต่ตัวนี้ครับหมดอายุช้ากว่าตัวนี้มากครับเอาเฉพาะที่ตรงนี้นะครับมันหมดอายุวันที่1เดือน8ปี2017ครับส่วนนี้ครับหมดอายุวันที่30เดือน8ปี2017ครับโหเรียกได้ว่าอายุนานกว่านี้เดือนหนึ่งเลยนะครับก็แน่นอนครับมันมาจากต่างประเทศนะครับมันก็ต้องอยู่ได้นานอยู่แล้วครับเพื่อให้ได้ขายได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาใช้กรรมวิธีใดที่ทำให้นมมันอยู่ได้นานกว่านมของเรานะครับก็หวังว่ามันจะไม่ได้ใส่สารกันเสียหรืออะไรนะครับขอให้มันเป็นนมที่บริสุทธิ์จริงๆแล้วกันนะครับมาต่อมาเรามาลองดื่มกันดูดีกว่าครับผมจะทดลองสัมผัสแรกของทั้งสองนี้นะครับมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเริ่มจากอันถูกก่อนแล้วกันนะครับนี่ ก็เป็นรสชาติที่คุ้นเคยปากครับ เพราะมันก็คือนมที่ผมกินเป็นประจำอยู่แทบทุกวันอยู่แล้วครับ ก็รสชาติจืดๆไม่มีอะไรครับ นี่ผมเลือกรสจืดทั้ง2อันเลยนะครับ ก็เปล่าๆปกติครับ มาต่อมาดูที่ของแพงกันดีกว่าครับ นี่ของแพงครับ มีหลอดติดมาให้เรียบร้อยครับ อ้าวหลอดจะเหนียวไปไหน <laughs> หม้อเป็นหลอดแบบใหม่ครับ โอ้โห นี่แค่ตัวหลอดก็แข็งแล้วครับ นี่บีบไม่เข้าเลยครับนี่ โอ้โห อึ๊บ หรือว่ามันแพงกับที่หลอดนะครับเนี่ย เอาเขย่าลืมเขย่าก่อน โอ้เมื่อกี้ก็ลืมเขย่า ไม่เป็นไร กินไปเขย่าทีหลัง <laughs> มากินนมแพงกัน ลองดูสัมผัสแรกก่อนนะครับ คืออยากจะบอกว่ารสชาติแทบไม่ต่างกันเลยครับ ราคาแพงกว่า 5 เท่านี้ รสชาติเกือบจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ โอ้โห ขออีกรอบครับ จริงครับ คือแทบไม่ต่างกันเลยครับ คือถ้าเกิดใส่แก้วมา2แก้วนะครับ แล้วให้เลือกว่าไหนนมถูกนมแพงครับ ผมบอกไม่ได้ครับ มันเหมือนกันจริงๆครับ มันเหมือนกัน มันแทบจะไม่รู้สึกต่างกันเลยครับ เดี๋ยวผมเทออกมาให้ดูดีกว่าครับ ลองเทออกมาให้ดูนะ ดูมันว่าสีมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ดูเลยครับนี่ อันนี้คือตัวถูกครับ อันนี้คือตัวแพงครับ ขนาดมองอย่างนี้สีมันยังไม่ต่างกันเลยครับ สีเหมือนกันเป๊ะ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ รสชาติก็แทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยครับ เรียกได้ว่าเราจะซื้อแพงกว่า 5 เท่าเพื่ออะไรครับเนี่ย มันเหมือนแทบเหมือนกันเป๊ะเลยครับ มองไม่เห็นความแตกต่างเลยครับ คือถ้าสับแก้วกันกินนี่ตาย ผมไม่รู้ครับ จบเลยครับ ต้องพยายามหาข้อแตกต่างมากกว่านี้ครับ อ๋อ นี่ครับ ไอตัวที่ให้พลังงานครับ ของถูกครับ ให้พลังงาน 130 กิโลแคลอรี่ครับส่วนตัวแพงครับนี่ให้พลังงานอยู่ที่ 138 กิโลแคลอรี่ครับเรียกได้ว่ามากกว่า 8 กิโลแคลอรี่ครับ ซึ่งจริงๆมันก็น้อยนิดเดียวครับ นั่นแหละครับสำหรับนมถูก vs แพงนะครับ ผมคิดว่าแทบไม่ต่างกันครับ เหมือนกันมากครับส่วนการคำนวณราคาต่อ1มิลลิลิตรก็ไม่น่าจะต้องคำนวณแล้วนะครับ เพราะว่าก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันแพงกว่าประมาณ 5 เท่านะครับ อันนี้มันขนาดเท่ากันและราคาต่างกันชัดเจนครับ มันรู้อยู่แล้วครับว่าแพงกว่ากันประมาณ 5 เท่านะครับ นั่นแหละครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับนมถูก vs นมแพงครับ ผลมันออกมาว่าแทบไม่ต่างกันเลยครับ ต่างกันที่ราคาอย่างเดียวครับ แต่ตรงนี้นะครับมันอยู่ที่แล้วแต่คนครับ มันเป็นความสบายใจของคนครับ ถ้าคุณมีตังค์คุณอยากกินของแพงซื้อไปเลยครับ ไม่มีใครว่าครับ แต่ถ้าคุณไม่มีตังค์นะครับแล้วอยากจะมากินของแพงๆอย่างนี้ ผมว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ กินอะไรให้มันพอดีตัวดีกว่านะครับ สมัยนี้เงินยิ่งหายากๆอยู่นะครับ ใช้ให้เป็นนะครับ และผมขอพูดอีกนิดนึงนะครับ พอดีเมื่อคลิปที่แล้วที่ผมลงครับ ตอนแรกสุดคือน้ำถูก vs น้ำแพงนะครับ พอดีผมลงไปปุ๊บแล้วมันเกิดดราม่าแฮ่ มันเกิดดราม่าแฮ่ มันเกิดดราม่าแฮ่ ถูกแล้ว ทำไปได้ พอดีมันเกิดดราม่าขึ้นนิดนึงนะครับบอกว่าผมไปลอกเลียนแบบ channel คิดแบดบาร์อะไรนั่นนะครับที่ผมอยากจะบอกนะครับว่าไอ้คอนเทนต์อันเนี้ยผมคิดเองนะครับคิดได้ตอนที่อาบน้ำอยู่นะครับแต่อย่างที่เห็นกันนะครับพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บผมไปลองไล่หาดูครับโอ้ใช่ครับมีคนทำแล้วครับแต่ไม่ใช่ช่องคิดแบดบาร์อย่างเดียวนะครับเยอะมากครับมีหลายช่องเลยที่ทำครับซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมต้องหาว่าผมไปลอกเลียนแบบช่องนั้นครับในเมื่อผมก็ไม่ได้เลียนแบบใครครับผมคิดเองแต่มันบังเอิญคอนเทนต์เหมือนกันแค่นั้นเองนะครับ มันบังเอิญครับบังเอิญจริงๆครับที่ตอนแรกมันดันทำเป็นน้ำถูกกับน้ำแพงเหมือนกันครับทำให้ผมโดนด่าว่าไปก๊อปปี้เลียนแบบเขานะครับผมยืนยันอีกทีครับว่าผมไม่ได้ก๊อปปี้เขาเลยครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ผมไม่เคยดูวิดีโอที่เขาทำมาก่อนเลยนะครับมันบังเอิญจริงๆนะครับแต่ก็ธรรมดานะมนุษย์มันก็108ความคิดนะครับผมไม่สามารถบอกทุกคนให้เชื่อได้หรอกครับใครจะเชื่อไม่เชื่ออะไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณเองนะครับแต่ผมมาชี้แจงให้ฟังตรงนี้แล้วนะครับแต่ถ้าถามว่าผมจะเลิกทำรายการถูก vs แพงไหมคำตอบก็คือไม่ครับก็คล้ายกับผัดกะเพราอะไรครับถ้ามีร้านนึงทำผัดกะเพราแล้วผมเปิดร้านอาหารตามสั่งผมอยากจะทำผัดกะเพรามั่งมันไม่ได้หรอครับเพราะว่ามีอีกร้านนึงทำแล้วผมทำไม่ได้อย่างนั้นหรอครับมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับผมจะทำผัดกะเพรามันก็เป็นผัดกะเพราสูตรเฉพาะของร้านผมครับมันก็ไม่ได้เหมือนกับของเขาครับมันแค่ชื่อว่าผัดกะเพราเหมือนกันแค่นั้นครับนั่นแหละครับผมเอามาเปรียบเทียบกับการทำรายการนี้นะครับซึ่งหลายๆคอนเทนต์ในหลายๆช่องมันก็มีความคล้ายๆกันนะครับของผมนี่มันพลาดแค่ตอนแรกสุดมันดันไปทำน้ำถูกกับน้ำแพงซ้ำกับช่องคิดแบดบาทแค่นั้นนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมรู้ตัวดีครับว่าผมทำอะไรอยู่ครับเพื่อนๆพูดอะไรมาแล้วมันไม่เป็นความจริงมันทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับส่วนคนที่ให้กำลังใจผมมาตลอดก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆทุกคนเป็นคนที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไปนะครับนั่นครับพอแล้วดราม่าแฮะพอแล้วพอเลิกเล่นดราม่ามาเยอะแล้วครับเอาแค่นี้ดีกว่าครับยังไงถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเอาอะไรมา vs กันอีกคอมเมนต์บอกผมเลยนะครับตอนนี้ในใจที่ผมจะเอามา vs มีโอ้โหเป็น10 10อย่างแล้วครับแต่ผมอยากได้คอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับผมอยากรู้เพื่อนๆอยากดูอะไรผมจะได้หาอยากที่เพื่อนๆอยากดูเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องของผมนะครับ 55INFINITY ครับมีวิดีโอใหม่ลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับและถ้าใครอยากจะติดตามชีวิตเรื่องราวของครอบครัวผมนะครับเข้าไปที่เพจนี้นะครับเจ้าจันทรานะครับมันเป็นเพจชื่อของลูกผมก็จริงครับแต่ในเพจนี้จะอัปเดตชีวิตเรื่องราวของครอบครัวผมทั้งหมดนะครับใครอยากรู้อะไรก็เข้าไปติดตามที่เพจนี้ได้เลยนะครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับสำหรับนมถูก vs นมแพงครับผลออกมาคือเหมือนกันเปี้ยเลยแต่แพงกว่าตั้ง5เท่าครับโอเคครับสวัสดีครับ